วันนี้เราจะมาทำส้มตำกินกันที่บ้านนะครับเพื่อนๆทุกคนครับนี่ครับตอนนี้เราก็กำลังเตรียมวัตถุดิบอุปกรณ์แล้วก็กำลังตำกันอยู่ครับทุกคนครับวันนี้แล้วก็วันหยุดนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะตำครับ อืมเพิ่งไปนี่ครับทุกคนดูครับ นี่ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าบรรยากาศในการตำแล้วก็ความแซ่บความอร่อยจะเป็นยังไงครับทุกคนครับน้ำลายไหลๆยิ่วๆนะครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับโอเค
ไปให้หมูออกตอนไป
ทุกคนครับโอเคเดี๋ยวไปดูนะ
ไปแล้วจานช้อน
ได้มาแล้วได้มาแล้ว
เผ็ดเยอะจนมนกร้องไห้เลยนะ
อืม
โอ้หกหมดแล้ว
วางข้อปลายวางข้อ หลังจากที่เราตำไข่เค็ม
ก็จะมาจะได้กินที่ไหนอ่ะ
ไข่เค็มหอยดองคนดู นี่ครับเดี๋ยวเราใส่ไข่ก่อน ได้
ใส่ไข่ไข่อันไหน
ไข่นี้เลยครับไข่เค็มนี่ครับ
อ๋อไข่เค็มใช่ไหม
ได้นี่ นี่
แต่ละประมาณ
มาแล้วครับ
โหน่ากินเนาะ
โอ้โหน่ากินมากครับดูดิใส่ไปหมดแล้วกันไข่เค็ม
อืม
ไข่เค็มหอยดองนะตำหอยเค็มดองครับ
อืม อืม
แล้วก็
ปกติชอบกินหอยไหม
ชอบครับเพราะเอาหอยดองมาอร่อยครับนี่
หอยนี่คาวปะ
เอาครับนี่ ดูหอยดิเดี๋ยวใส่ผักชีฝรั่งหน่อยครับนี่ครับทุกคน
อืม เออสีฝรั่งด้วย
เอายังไม่ได้ใส่อีกเหรอ
ใส่ไปหน่อยครับ เอาเด็กๆมากินตรงเด็ก
รสกินปะเนี่ย
มีอะไรบ้างเนี่ยกินดิตำปลาร้าเอาตำปลาร้า
กินนี่ดิ ตามดิ
กูตามให้เหรอ
เออดิ
เออ
น้ำตาลก็ไม่มี
คนดูดิ โอ้แบบอร่อยมากอ่ะ
อืม โอ้โห
มาเปรี้ยว
อืม อืม ดูดิ
เป็นลวกที่แรกไปตักเอา
อือหือื
อ ม
เรากินอะไร
อืม
ตำปลาร้า
น้ำมะนาว เนี่ย
โอ้โหหอยหอย
หอยปงเป้งหอยปงเป้ง
เผ็ดใช่ป่ะ
โอ้โห
อืม
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
กินเผ็ดใช่ป่ะ
อืม
อืม
เผ็ดเหมือนกัน
กับตัวผู้นะโดนได้อ่ะดูดิตัวผู้อ่ะ ผัก
นี่แทบไม่มีมะละกอเลยนะ
กินมาแล้วมา
มีแต่ผักตำผักบอกว่าเนี่ย
อืม
บอสกินมาแล้ว
อืม
อืม
เฮ้ย
อืม
ต้นก็ไม่ดันเข้าไปอย่างนี้เออดันเข้าไป
เส้นลวกก็มีดูดิแบบตำรวมมิตรอ่ะ อืมเออ อืม
แพ้หมูแพ้เออทีนี้ตำไม่เสร็จแล้ว
ไม่แพ้เลย
เอารสชาติไหมหน่อยเร็ว
ที่ไหน
เร็ว
อืม
จ้า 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 ค่ะจ้าจ้าจ้า ว่ามันจะกินแตงไวได้ เผ็ดเหรอนก
ก็ ไม่เผ็ดหรอก
ไหนช้อนช้อน เฮ้ยช้อน
โอเคทุกคนนี่ก็ เป็นยังไงกันบ้างรสชาติแซ่บอีหลี
อ่ะนกไป
แคบหมู
นะพ่อมา
แคบหมูมันได้เนาะอืม
นี่เอาน้ำนี่ใส่น้ำเย็นน่ะ จะได้เย็นสดชื่น
เฮ้ยมีแตงเปล่า อ๋อ อืมเนื้อกินหมดเลยนี่แบบเฮ้ย นี่เอา อืม
อ่ะ
อืมอืมนี่เด็กๆเขาเล่นกันเต็มที่เราก็กินครับ
วิลลาช่วยอู้ด้วยนะวิลลา
กินด้วยค่ะกินด้วย
ไม่ตามแล้วนะพอแล้วเนาะ ทำแล้ว
เนี่ยเอาเออ
อืม
เออไม่กินหรอก
กินกินน้ำมันละไป
อืมอืม
ไปก่อนจะไปยุ่งไปหมดแล้ว
นี่แคบหมูครับทุกคน เผ็ดหน่อยนะฮะ
ไอ้รถไปทำบุญกับพ่อที่ไหนมา
อ้าวผมไปไหน
ไม่รู้หรอก
อืมโอเคเพื่อน ฝากกดติดตามกดแชร์กด subscribe ให้เพื่อนคนนะครับ
ไม่เอาผักใช่ป่ะ
นี่ กินเองที่บ้านๆนะทำกินมันอร่อยเหมือนกันนะ นี่ครับพอเลย
เอาดิครับ
อืม นะครับ แคบหมูหยองแคบหมูหยอง
เวลากินยังวะเนี่ย
เสร็จแล้ว
กินตอนไหนวะ
โอเค ไป อืม มันไปจ้ะมันไปก็สวัสดีครับจ้ะสวัสดีครับ
กินหมูกินข้าว
อ่าหมูเชี่ยหมูเชี่ยเปิ้ลเนี่ยครับ หมูเชี่ยเปิ้ลย่ำย่ำ
อะไร
มะเขือเทศ
สีแดง
อืมดงฮะจ้าหอมจ้ะ
อันนี้อะไร
ชุงกล้วย
ชกูทักกุ
ชุงกล้วยเออชุงกล้วย เนี่ยมาเนี่ยลูกชิ้น หอมจ้ะ อ่ะ
อันนี้อะไร
ได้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 
หมูเอาหมูเอายมน้ำ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยหมูจุ่มน้ำเนี่ยโรยมาดูหามาดูนะอืม
กินข้าว
เจ๊เปิ้ล
ที่ปุ่น
อ่าเจ๊เปิ้ลโอเคทุกคน
ชนกันชน
จะหมดหรือยังเนี่ยพอแล้วแหละหมดแล้วครับทุกคน นี่ครับมะนาวกับน้ำ อื
ทำอะไรสองอยู่ได้กินไหมวันนี้
ก็รอเราอยู่ไง
กินสิ
อืม นี่ครับมะนาวครับ ตักน้ำกับมะนาว อ้าย
นกไข่เค็มเปล่า
ไม่เอาแล้วพี่พอแล้วไข่เค็มสี่ฟองแล้วเนี่ย
อะไรอะไร หมอให้
ลูกชิ้นหมูธุรกิจหมอธุรกิจหมอธุรกิจยังฮะอ่ะ
หมอให้ หมอให้ หมอกินด้วย
อ้าว
กวางตุ้งสามสิบห้าโล
เฮีย
หมอมันจมน้ำอยู่
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวใจ
แตงเบอร์รองสี่ถุง
มันจมน้ำอยู่
อืม อืม
หมอมันจมนมน้ำมัน
เออเลยเนี่ยได้ได้จะเลยเดี๋ยว
แตงเบอร์รองสี่ถุง
มันจมน้ำ